สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็กำลัง เดินทางไปทำงานครับ สภาพถนนที่ท่านเห็นอยู่บริเวณนี้ก็เป็นซอยนะครับ ซอยหนองใหญ่เขาเรียกกันนะครับหนองใหญ่บางแคครับ วันนี้เช้าๆก็ประมาณ 9 โมง นี่นะครับประมาณนี้ บรรยากาศตอนนี้ก็ลดโล่งแล้วครับ ที่ถ่ายช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเดินทางตลอดเพราะช่วงนี้ ก็ไม่ได้ไปไหนทั้งกันครับ เพราะช่วงนี้ก็ใช้รถทุกวันนะครับที่สภาพเห็น อย่างนี้ก็คือเป็นถนนซอยหนองใหญ่ สภาพโดยรวมตอนนี้ก็คน ก็ไม่พลุกพล่านเพราะว่าถึงเวลาทำงานกันแล้วครับ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวยุทธ วิถีบ่าวยุทธคนเมืองศรีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็จะร้อนร้อนระอุครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ สภาพแวดล้อมตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เปลี่ยนแปลงไปครับ อันนี้เข้าสู่ถนนสุขาภิบาล1บางแคนะครับ อันนี้ถนนสุขาภิบาล1เป็น4เลนครับเลนสวนกันนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นช่วงเวลาเร่งด่วนรถก็จะติดกว่านี้ครับแต่ก็ไปได้เรื่อยๆ ก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง อันนี้ก็ถ่ายสภาพถนน สภาพบรรยากาศในกรุงเทพมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆ บางคนก็อาจจะอยู่ต่างประเทศ ทาง ประเทศอื่นอาจจะไม่เหมือนประเทศไทยครับ แต่ต้นไม้ประเทศไทยก็จะข้างๆถนนเขาก็จะมาปลูกกัน เพื่อให้มันมีความ ซอฟสายตาลงมั่ง รถก็เริ่มจะชะลอ ลงเรื่อยๆครับผมขวามือก็จะไปถนน เขาเรียกถนนพัฒนาการนะครับ ตัดออกไปได้หลายทางถนนกรุงเทพนี่ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นใยแมงมุมสามารถทะลุกันได้ หมดนะครับเกือบหมด พูดง่ายคือหมดนะครับ น้อยมากที่จะไม่ทะลุกันมันเป็นใยแมงมุม ตอกซอกซอยต้องทะลุกันหมดนะครับนอกจากเป็น ซอยบางซอยแค่นั้นเองที่มีคลองกั้นก็อาจจะ ไปไม่ถึงกัน นะครับผมกำลังขึ้นสะพานนะครับอันนี้เขาเรียกสะพาน ข้ามคลอง ภาษีเจริญ ส่วนทางสปป.ลาวหรือ ประเทศลาวเขาก็เรียกว่าขัวครับขัวก็คือสะพานที่ผมรู้เพราะว่าผมก็ดู YouTube บ่อยๆรู้จนรู้ว่าทาง ฝั่งสปป.ลาวเขาเรียกสะพานเรียกขัว ส่วนแม่น้ำถ้าจำไม่ผิดก็เรียกเซครับ บ้านเราแม่น้ำเรียกคลองแต่ทางสปป.ลาวก็เรียก ขัวขัวคือสะพานแล้วก็แม่น้ำก็คือเซเซบั้งไฟ เซเตียน อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่รู้ก็คือ ดู YouTube ส่วนเสาที่ว่าตั้งๆอยู่ก็เป็นเสา รถไฟฟ้า ส่วนรถไฟฟ้าสายนี้ก็เป็นสายสีน้ำเงินนะครับ ข้างหน้าก็สุดสถานีสุดท้ายตรง สถานีหลักสองนะครับ อันนี้ผมก็รอยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นเพื่อไป ทำงาน ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่งขาออกเพชรเกษมขาออกถนนเพชรเกษมก็ยาวไกลถึงภาคใต้เลยนะครับ ส่วนผมกำลังยูเทิร์นไปเขาเรียกเพชรเกษมขาเข้า เกาะกลางก็ดูสดชื่นครับก็ปลูกต้นไม้ดูสดชื่นดูมันไม่แข็ง สายตาจะได้ไม่อันนี้ ก็เป็น อันนี้นะครับผมกำลังไปถนน เพชรเกษม อันนี้เป็นขาเข้านะครับ อันนี้บรรยากาศเกาะกลางถนนให้ เพื่อนๆ FC ดูนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีพนักงานสวนของกทม.ตกแต่งตัดแก่งกิ่งต้นไม้อยู่ครับ นี้รถไฟฟ้าก็เป็นสายสีน้ำเงินฝั่งนี้ก็จะ วิ่งเข้าเมืองครับไปหัวลำโพงไปสถานี บางซื่อเดี๋ยวนี้ถ้าคนเดินทางไป ต่างจังหวัดก็จะไปสถานีขึ้นที่สถานีบางซื่อกัน สมัยก่อนเดินทางกลับต่างจังหวัดก็จะ ตัวผมเองก็ต้องไปขึ้นที่หัวลำโพงเดี๋ยวนี้ต้องไปสถานีบางซื่อแล้วครับ อันนี้ก็คือสถานีบางแคนะครับ ตรงข้ามสถานีบางแคก็เป็นตลาดบางแคครับ ตลาดบางแคก็มีขายของครบวงจรทุกอย่างครับมีผัก มีผลไม้เยอะแยะมากมายครับ เลือกซื้อกันได้ครับมีหมูกุ้งอะไร ราคาไม่แพงครับ ราคาจับต้องได้ครับกุ้งก็มีตัวใหญ่ๆสดๆนะ นี่เนี่ยครับพนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานกันนะครับตัดแต่งกิ่งไม้ เหลืองๆรู้สึกปลูกได้ตลอดเลย สวยมาก ไม่ตายทนแล้งทนอะไรได้ อ๋อต้นทองอุไรต้นทองอุไร ต้นทองอุไร นะครับติดไฟแดงแล้วครับ ต้นทองอุไร บางทีผมก็อาจจะพูดผิดพลาดไปมั่งนะครับก็ ขอโทษขออภัย FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม เดือนนี้ก็เป็นเดือน มกราคมแต่ว่า สภาพอากาศก็อาจจะ ร้อน ร้อนชื้นประมาณนะครับร้อนแห้งๆอันนี้ก็เจ็บคอกันก็ดูแลสุขภาพกันนะครับเพื่อนๆทุกคน ไฟเขียวแล้วครับ อันนี้ก็จะเน้นมาถ่ายเกาะกลางถนน ให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันนะครับ ประเทศของเราสวยงามครับประเทศไทยสวยงามมากครับ ส่วนขวามือของผมก็เป็นโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลมิตรประชานะครับ แต่สมัยก่อนเป็นโรงพยาบาล เพชรเกษมบางแคเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นมิตรประชาแล้วครับ อันนี้ก็สถานีภาษีเจริญ ส่วนขวามือฝั่งนู้นก็เป็นห้างซีคอน บางแค ครับ เห็นตอม่อเยอะๆคือ ตอม่อรถรางรถไฟฟ้าข้างบนหัวผมเป็นรถไฟฟ้าครับ หลังจากที่มีรถไฟฟ้าขึ้นมาก็มีคอนโดผุดขึ้นตามกันเยอะเยอะมากครับเดี๋ยวนี้มีคอนโดใหญ่ๆเยอะมากสมัยก่อนผมมาอยู่ที่นี่ประมาณ20 กว่าปี รถเมล์แต่ก่อนรถเมล์2.50 บาทเดี๋ยวนี้รถเมล์ก็กลายเป็นรถเมล์8 บาท8.50 บาทรถเมล์ร้อนนะครับ นะครับ ใกล้จะถึงที่ผม ทำงานแล้วครับ นี่ครับเกาะกลางถนนที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สิ่งใดที่พูด และผิด ตกพร่องประการใดก็กราบขออภัย ทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ